เพื่อนเรามาดูกันครับว่าเป็นการทอดหนังปลาแซลมอน ครั้งแรกของผมจะเป็นยังไง เรามาดูกันครับผม นี่ครั้งแรกเลยนะครับผม นี่เป็นหนังปลาแซลมอนนะครับเพื่อนๆทอดกรอบ ดูครับพองดีไหมครับ เป็นหนังปลาแซลมอนที่ผมนำมาตากแห้งนะครับเพื่อนๆแต่ใช้น้ำมันเยอะมากทุกทีก็ต้องใช้น้ำมันเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมจะลองใช้น้ำมันน้อยก่อนว่าจะเป็นยังไง เราต้องลองดูครับทุกสิ่งทุกอย่างคือการลองรู้เรียนรู้ครับ เป็นหนังปลาแซลมอนนะครับผม ผมลอก หนังแล้วตากแดดมาครับผม นี่เราจะขูดเอาเนื้อออกให้หมดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ความกรอบ นี่ครับผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะเพื่อนๆ นี่เป็นหนังปลาแซลมอนนะครับ กรอบมากเกินไปจะขมเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ ทอดหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ นี่น่าจะกรอบมากเพื่อนเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวมาทานกันเลยดีกว่า นี่ครับเพื่อนๆ หนังปลาแซลมอนทอดกรอบเมื่อกี้ที่ผมทอด เรามาลองชิมเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง กรอบมากครับผม นี่ครับผม หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ ถ้ามีผงปรุงรสนะ เลิศไปเลย กินกับส้มตำก็โอ้โหอย่างแซ่บแน่นอน กรอบมากครับผม นี่หนังปลาแซลมอนจริงๆนะครับ ดูดีๆครับเพื่อนๆ กรอบมากมายบรรยายไม่ถูก อร่อยเกิน เกินห้ามใจ แซ่บมากครับผม นี่ต้องลองทำกินบ่อยๆนะครับผม สุดยอดครับผม ลองทำทานดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทานกับ ซุป มะเขือ แซ่บๆเหมือนกันครับผม <laughs> น้ำพริกของเราก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หนังปลาแซลมอนของเราก็เสร็จแล้วที่ผมพูดไว้ครับผม หนังปลาแซลมอน กรอบๆครับผม จิ้ม กับซุปมะเขือ อร่อยมากครับผม ตามมาด้วยปลากรอบ เด็ดมากครับผม แซ่บอีหลี อาหารอีสานบ้านเรา ขอบคุณมากครับผม รับชมคลิป